คุณเต้ก็เลยเหน็บว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ได้เข้าทำเนียบสงสัยงงในตำแหน่งอยู่ และบอกว่าการเป็นอดีตนายกเนี่ยจริงๆแล้วครม.ควรจะหลุดทั้งคณะ ส่วนคนที่พร้อมจะ กระแทกกระทั้นพลเอกประยุทธ์อยู่แล้ว อย่างคุณเต้มงคลกิจวันนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์ไม่เห็นเข้าทำเนียบนะครับจะเข้าได้ยังไงในเมื่อศาลเขารับ ไปวินิจฉัยแล้วก็เป็นนั้นว่าต้องหลุดพ้นจากตำแหน่งรอ การตัดสินออกมา จากศาลก่อนแล้วค่อยกลับไปทำงานได้หรือว่าจะหลุดยาวไปเลยก็ไม่แน่ คุณเต้ก็เลยเหน็บว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ได้เข้าทำเนียบสงสัยงงในตำแหน่งอยู่นะครับและบอกว่าการเป็นอดีตนายกเนี่ยจริงๆแล้วครม.ควรจะหลุดทั้งคณะด้วยนะครับ ดูคุณเต้เช้าวันนี้ ใบหน้าสีหน้าสดใส นะครับ หลังจากนายกเป็นอดีตนายกไปแล้วเพราะว่าขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญครม.ก็ควรหลุดไปด้วยนะคุณเต้บอก ปลัดกระทรวงต้องทำหน้าที่แทนไอ้การไม่เข้าทำเนียบวันนี้ อาจจะเป็นไปได้นะครับกลัวม็อบกลัวตายกลัวผิดกฎหมาย นะครับมอบรองนายกออกงานแทนอ้างไม่แต่งดำเพราะประยุทธ์ยังไม่ตาย24 สิงหาคมที่รัฐสภานายมงคลกิจสุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์กล่าวถึงวาระการดำรงตำแหน่งนายก 8 ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา บอกว่าในความรู้สึกตนเองวันนี้พลเอกประยุทธ์ถือเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีไปแล้วเพราะว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 158 วงเล็บ 4 ก็บอกไว้แล้วว่าห้ามเป็นนายกรัฐมนตรีเกิน 8 ปี และหากไม่ดูรัฐธรรมนูญมาตรา2หากไป ดูรัฐธรรมนูญมาตรา 263 อันนี้ย้ำข้อเดียวกับคุณวันชัยนะครับ จะพบว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย เป็นนายกรัฐมนตรีครั้งแรก จากสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.เพราะว่ามาตราดังกล่าวได้รองรับสนช.ปฏิบัติหน้าที่ แทนสภาผู้แทนราษฎรหมายความว่าพลเอกประยุทธ์ได้ดำรงตำแหน่งครั้งแรกจากสภาผู้แทนราษฎรนั่นแหละ นะตามรัฐธรรมนูญมาตรา 263 และมาตรา 264 รับรองว่าคนที่เป็นรัฐมนตรีก่อนรัฐธรรมนูญประกาศใช้ให้เป็นคณะรัฐมนตรีนะครับย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับมาตรา 264 ที่หลายคนพูดถึงที่จะทำให้พลเอกประยุทธ์ถูกนับครบ 8 ปีเนี่ยระบุว่า 264 เนี่ยนะรับรองว่าคนที่เป็นรัฐมนตรี ก่อนรัฐธรรมนูญประกาศใช้ เป็นคณะรัฐมนตรีนะครับซึ่งคณะรัฐมนตรีก็ มีทั้งครม.มีทั้งนายก ในรัฐธรรมนูญ 60 ด้วยก็หมายความว่าการดำรงตำแหน่งนายก 8 ปีจะขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 158 วงเล็บ 4 ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนที่ผ่านมา ตอนนี้ท่านอดีตนายกเป็นอดีตนายกไปแล้วจะแปลเป็นอย่างอื่นไม่ได้ถ้าไม่มีมาตรา 263 และมาตรา 264 ก็ถือว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเริ่มเป็นนายกหลังจากวันที่ 9 มิถุนายน 62 แต่พอมี 263 กับ 264 กำกับเอาไว้ แกอธิบายแบบภาษาชาวบ้านชัดเจนเลยนะครับ พอมี263กับ264กำกับเอาไว้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการนับวาระจบไปเลย และปัจจุบันก็ถือว่าครม.เนี่ย หลุดทั้งคณะไปแล้วด้วยนี่ความเห็นของคุณเต้นะครับเพราะหัวหน้ารัฐบาลก็จะขาดคุณสมบัติแต่ทีนี้ที่ไม่หลุดก็เพราะว่าศาลแค่ ศาลรับวินิจฉัยศาลยังไม่ได้ฟันธงออกมานะ แต่คุณเต้บอกตามหลักกฎหมายหลายคนที่จะปฏิบัติราชการต่อจากนี้ได้ก็คือปลัดกระทรวงและให้ปลัดกระทรวงแต่ละกระทรวงไปประชุมร่วมกันและเลือกปลัดกระทรวงคนหนึ่งขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่แทนนายก เมื่อถามว่าในทางปฏิบัติวันนี้พลเอกประยุทธ์ยังทำหน้าที่ต่อแต่ไม่ได้เดินทางเข้าทำเนียบ มองการทำงานของพลเอกประยุทธ์อย่างไร นายมงคลกิจนี้บอกว่าพลเอกประยุทธ์ กังวลว่าตกลงวันนี้เราเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่หรือไม่ ซึ่งก็ยังคงจะงงๆอยู่แต่กลัวว่าจะมีความผิดจึงมอบหมาย นะกำหนดการให้กับนายวิษณุเครืองามรองนายกและนายดอนปรวัตรวินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศไปดำเนินการแทน ส่วนตนเองก็ประชุมผ่าน video conference เพราะว่างงๆอยู่ไงก็เลยไม่กล้ามา คุณเต้ยังบอกว่าการที่พลเอกประยุทธ์ไม่ยอมเข้าทำเนียบเพราะกลัวม็อบเกิดจากประชาชนไม่ยอมรับและกลัวตายด้วยนะครับเพราะมีความขี้ขลาดตาขาวมากกว่าตาดำเมื่อคืนที่ผ่านมาคือ23สิงหาคมแทนที่จะเดินทางมาขอบคุณสภาที่พิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 วงเงิน 3.185 ล้านล้านบาท ที่ผ่านไปแล้ว แต่ไม่มา ก็คงจะเพราะรู้ตัวครับคงจะมาไม่ได้ นะก็คงจะไม่ได้ใช้นะก็คงจะไม่ได้ใช้งบก้อนนี้ในปีหน้าก็เลยพอเลยเวลาเที่ยงคืนไปเนี่ยก็กลายเป็นอดีตนายกไปแล้วผมอ่านกฎหมายก็เข้าใจว่าเป็นอย่างนี้เพราะจะอ่านกฎหมายแล้วเป็นอย่างอื่นก็คงไม่ได้ผมไม่ใช่นักกฎหมายที่เอาสีข้างเข้าถูศรีธนญชัยไม่ได้เหมือนอาจารย์วิษณุที่เป็นพญาศรีธนญชัย ส่วนที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคำร้องในวันนี้คาดว่าผลการประชุมจะออกมาไม่เกินบ่ายโมงซึ่ง ผลการประชุมก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่านายกต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปแล้วนะครับ นะในเวลานี้ตอนคุณเต้พูดเนี่ยผลมันยังไม่ชัดเจนแต่ตอนนี้ชัดเจนไปแล้ว เมื่อถามว่าทำไมวันนี้ไม่แต่งชุดดำมาตามมติของฝ่ายค้านคุณมงคลกิจบอกว่าแต่งดำทำไมอ่ะแต่งดำก็คือไปงานศพซึ่งจริงๆนายกแค่ขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญแต่ยังไม่ได้ตาย ตนก็เลยใส่เนคไทสีสดใสเพื่อต้อนรับนายกคนใหม่ตนไม่ชอบอยู่กับความทุกข์ความเศร้าครับ แม้จะมีความคิดคนละแบบแต่ก็เป็นฝ่ายค้านเหมือนกัน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580